การแล้วงานการแล้วงาน
ไปแล้ว อ๋อ โอ้นี่เปิดอัตโนมัติเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทำอะไรเห็นไหม โดนเลย โอ้ไปแล้ว ไปละ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง มามาดูทัวร์กระโดน โดนฉีดยา ไปละไปแล้ว เอานี่เขาปั้นให้ยังนี่ครับ อันนี้เขาปั้นให้ยัง บอลนี่เขาปั้นให้ยังตัวนี้
ครับครับครับ
โอ้ชาร์จแบต โอ้ชาร์จแบต ไปแล้วนู่นไปถึงนู่นแล้ว แล่นน้ำพ้นบ่ได้ดอก ตอนนี้เขาตั้งออโต้ไว้เลยบ่ครับ อันนี้เขาตั้งออโต้อันบ่ โอ้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ตัวควบคุม นี่เด้อนี่เด้อ โอ้นี่เด้อ โอ้มันจะขึ้นแปลงเป็นแปลงทีนี้ครับ
นั่นครับอันนี้พื้นที่หน้าเฮาเป็นจังซี่ครับ สีเขียวคือฉีดแล้วสีเหลืองทันได้ฉีดครับ
เขาจะเขาจะเช็คให้พร้อมเลยเห็นบ่
งานครับอันนี้ก็รัศรัศมียาสีเขียวนะครับ
โอ้แต่เป็นกล้องติดอยู่กับโดรนเขาเห็นบ่
งานครับ ถ้ามันไปแล้วมันจะบ่ซ้ำตัวเก่านะครับ
อืม
อันนี้ก็คือแปลงที่มันไป
โปรแกรมตัวนี้เขาได้ตั้งให้มันเขาเซ็ตของเขาเอง
เขาตั้งให้มันครับ
เขารีเซ็ตของเขาของเขา
เขาตั้งให้มันแล้วมันจะไปตามเขาตั้ง
อืม โน่นได้พี่น้อง เห็นไหม อยู่บนต้นไม้ คือคือทางหนึ่งนี่จักไรครับ
นะครับ
ทางหนึ่งนี่จักไรทางหนึ่งนี่
ทางมันได้สี่ไร่ครับ
สี่ไร เห็นไหม อืมโน่นด้วย เนี่ยพ่นยายุค ห้าจี พี่น้อง ว่าต้องย่างหันเมื่อย แบบนี้เอาอะไรจักบาทครับ
ไร่ละร้อยครับ
ไรละร้อยนะพี่น้อง เอาคนเอาคนประมาณร้อยห้าสิบเด้ออันนี้ร้อยละร้อย ได้ละไปใส่ละ ไม่เห็นเออนี่ดิ โอ้ยายังคือขิวใช่ป่ะ อันนี้เขากำหนดบินต่ำบินสูงได้ไหมครับ แปลงแค่นี้เขาจะสีดแล้วบ่ ใกล้ๆวันนี้สีดแล้วบ่
เพราะว่าครับ
ยังบ่สีดบ่ใกล้ๆนี่
ฉีดผมฉีดไปแล้ว ฉีดผู้อยู่
อืม
ฉีดไปแล้ว
อ่า ตัวนี้จักกิโลครับน้ำยาใส่ได้ จักลิตร
ยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตรมาแล้วพี่น้อง หมดแล้วมันวะนี่
ยาเบิดครับ
ยาหมดแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โห แน่นอนแท้ มาดูตัวใกล้ๆกัน ดูพี่แกผสมยาแล้วเด้อ เอาเปลี่ยนแบตพร้อมสิครับ รอบจักรอบเปลี่ยนแบตเท่านึงนี่
ถ้ามันเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนทุกเปลี่ยนทุกรอบนะครับ
ใส่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์โอ้เปลี่ยนทุกรอบมันป่ะครับ
แม่นครับ ทุกรอบ
ใส่เปอร์เซ็นต์แบตมัน
อืม
อันนี้คือเต็มเต็มเต็มซีนบ่เดี๋ยว
แม่น อันนี้มันก็สิเหลือ
เดี๋ยวนี้เสียสองก่อน
มันเขาเอาไปกับบ่แล้ว
อืมมันไปแต่ว่าเพิ่นนี่มันมี safety ของเขาป่ะ มันก็เปลี่ยนไม่ยากเลยพี่น้องนี่ ไร่ละสี่ร้อยเด้อฉีดยาด้วยโดรน เฮียตี โดรนซิ่งใช่ป่ะ เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แน่นอนแน่นอน ยุค สี่จี ต้องแบบนี้นะฉีดยาฆ่าหญ้า ที่จะเติม อันนี้ยาเฮาหรือยาเพิ่น ยาตาซื้อมาติ โอ้ยาเลย เป็นยาคุ้มติตา
ยาคุ้มเลย
ยี่ห้อยังยี่ห้อยาเพิ่นบ่ต้องบอกกันเลยเด้อ
เยอะ
กระปุกจักร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อย
สี่ลิตรสองพัน
โอเคแล้วน้ำมันก็เตรียมไม้พร้อมเลยตอนนี้
งาน
เขามาเอาแต่ยามาอย่างเดียว
เอาตัวอย่างให้ละร้อย
โอเคโอเคง่ายด้วยเนาะตาเนาะ ไปเดี๋ยว จะบินต่ออีกแล้วนี่ สั่งการด้วยนี่แกนั่งสั่งการนี่ เข้าใกล้ไม่ได้เลย อ่าเซ็นเซอร์ ไปแล้ว อืม เช็คระดับก่อน โอ้ล่มแรงอยู่เลย ไม่เห็นเลยพี่น้อง ไปใช่ละ ท้องตาจักไรนี่
สิบเอ็ดไร่
อะไรก็ตา
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ยาชีวิต
ยาชีวิต อันนี้เสียว่ายังยังเงินบ่นี่ ยังเหลืออยู่เลยพี่น้อง ไม่เห็นนะ กลับมา เอาใส่ซุ่มเป็นต้นไม้ต้นหยังเด้ ไหนล่ะ อะไรล่ะอยู่ไหนล่ะ นี่บ่ ไหนแล้ว กลับมา เรื่องแปลงหน้าตายมันสิมันสุดมองต้นไม้ขาวๆนี่เรื่องมองมันจะสุดแดนนี่ ไหนล่ะโดนเราอยู่ไหนล่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเด้อ
สีที่เขาตั้งไว้ครับ
ระยะต้นไม้เห็นไหมประมาณสามเมตรบ่ได้บ่
ประมาณนี้ครับ
เขาจะไม่เข้าใกล้เลยบ่
งาน
มันเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับของเขาเองเจ้
งานมันสิดังอยู่สิครับ ดังตุ๊บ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 นะครับคือมัน
อืม
มันจะถึงต้นไม้แล้ว
อืม ดูเลยพี่น้องเขาทำงานเองงอแงงอแงอยู่นั่น ขณะที่ควบคุมเองก็ได้เห็นบ่ ต้นนี้ต้นนี้ว่านว่านอยากว่านกันปุ๋ยในน้ำบ่
ใช่ครับ
คันว่านปุ๋ยเป็นทางอีกแบบหนึ่งมันบ่
คนละถัง
ไปไหนล่ะนู่น ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้ราคาเขาราคาค่าตัวเขา
สี่แสนครับ
สี่แสน โอ้
ผมรุ่นแล้วครับกัน ผมซื้อถ้าตอนใหม่ๆ
ยืดยืดเดี๋ยวคุมไป
ใช่มัน เอายากมันได้สมน้ำ
ว่า
ได้ใช้ได้อยู่ได้กินน้ำมันนะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ซ่อมน้ำมันบ่
แม่นนะ
ส่วนมากซ่อมมันเป็นอะไรเนี่ยมัน
ตกเหรอครับ
ตกกันบ่
แม่น
มันเป็นอย่างที่ตกคือแบตเบิดหรือแนวใด
หลายเหตุการณ์ครับ
ที่มันตกนี่
ลืมล็อกแขนเนี่ย
อืม
หลายอย่าง
มันอยู่มันเกิดมันอยู่กับเฮาแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าคันส่วนพวกแบตพวกอย่างนี้เขาสิ safety ของเขาเองติ
มันก็มีโอกาสถ้าถ้าเฮาให้มันนั่นมันก็สิลงเองเลยบางเที่ยถ้ามันเบิดหม้องใดมันมันซื้อน้ำมันก็ลงน้ำเลย
ถ้า โอ้ถ้าแบตเบิดนี่ดับเครื่องปิดเครื่องตกลงไปเลยโอ้ ว่าว่านึกว่าสิ safety มันสิบินกลับมาเฮาบ่แม่นนั่นบ่
มันเบิดก่อนเด้ มันเบิดก่อน
เบิดก่อนเนาะ
มันซื้อสาก็ลงสาพุ่นล่ะ
เนาะ ย่อผู้เดียวไหวอยู่ติ น่าจะไหวอยู่นะเนาะ
แล้ว เอาแต่แบตไปบ่
เอาแต่บัตรเอาแต่แบตไปอย่างเดียว
ย่างแต่เปลี่ยนมันอยู่เอา
คันคณะการบ่ได้ก็แต่แบตไปใส่ก็มาได้ เห็นไหมพี่น้องโอ้ ผู้ข้างพ้นพุ่นเด้อ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อไปไกลแล้วไม่เห็นแล้วนู่นอู้อะไรนี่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  นี่กำลังกลับมาเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ